ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນມື້ນີ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກງໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກະປາທອດພີ່ນ້ອງ ປາທອດທີ່ໄປຫາມື້ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜໍ່ໄມ້ກັບນີ້ຜັກສະເດົາພີ່ນ້ອງ. ມາພີ່ນ້ອງ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ນຳ. ໂອ້ ສຽງໝອຍເປັນຜົມ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ.
ພີ່ນ້ອງຫຼາຍເນາະ.
ກິນເຂົ້າບາດນີ້ ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ກິນນຳເມຍ. ປາປາກ ປາປາກນີ້ເນາະ ປາປາກ ນີ້ປາປາກ. ຜັກສະເດົາ ກິນກັບອັນນັ້ນເນາະ. ລາບປາ. ຍ້ອນແພງ. ນີ້ແມງວັນຂຽວ ມາຈາກແມງວັນຂຽວ. ເກືອ.
ຫ້າໜ່ວຍ 10 ບາດ.
ດຽວຂອງແມ່ຕິດ ດຽວຂອງແມ່ເປັນລູກລູກເບຍ.
ແມ່ບໍ່ມີດອກ ລູກດອກຢູ່ເບິ່ງມັນຄືລູກ.
ມື້ນັ້ນຕົກໃຈ ກຳລັງນັ່ງແບບຫຼິ້ນໂທລະສັບຢູ່ດີໆ ມັນຮ້ອງແອງ ແອງ ແອງ.
ນີ້ໄມ່ໄດ້ໄປຢູ່ນະ.
ມາເດີ.
ໂອ້ຍ ໂຍນ ມາເລີຍໂຍນ.
คืออะไรคะ
คือนั่นแล้ว ไลน์มาตึ้ง
มันอยากได้อะไร หืม ทำไมอ่ะ
พฤหัส
วันพระวันอะไร มีคนสั่งเหรอ
พฤหัส เฮ็ดมื้อพฤหัส วันศุกร์บ่เฮ็ด อันนี้เดือนอะไรวะ
ก็หนึ่งนั่นแหละ
พุธ พฤหัส 22 วันอะไร
ไม่มีบอก
ก็จะเฮ็ดอันนี้ แบบนี้มาเฮ็ดกินวันจันทร์
อืม
เฮ็ดทำไมบ้าง
ผักขะแยงนี่ก็บ่หอมว่ะ เก็บมัน
นี่ยังเจ้าตัว
บ่หอมเลย
ยอมได้ไง แค่ก็ยังปลูก เดี๋ยวเขาก็ยังมาจากบ้านนะ ยังจะของปลูกมา จื้อดูดู จะอยากกินยัง กินน้ำแซ่บๆ ลาบช้าง แซ่บ
กินก็กินไป
อย่าบอก
ลาบช้างนี่ไงเหรอ
อย่ามาแต่ง ก็นี่แหละ จินตนาการนะตัว อ่ะ ก็บ่ฮู้อยากหยังเนาะ อยากหยัง อยากกิน โอ้ กินประจำ
ใช่ลาบช้างนี่ นี่คือเสือบ่
กินแต่
มีฮวงมันบ่ งวงมันบ่
บอกคอยงาม กินข้าวกัน
กระเพาะขึ้นบ่
กินหลายๆ บ่คือ
กระเพาะบ่ตรงนี้ มากินมะเผ็ดจะกินหยัง
กินเกลือ
หู จะมีแฮงนี่กินเกลือ
กินแมงกะจง มันมีเงินไปเที่ยวผู้ชาย
ผู้สาวจ้ะ มั่ว
มาบ้านจำพริกจำหนอก ไปข้างนอกก็มีคนโทรก็เหมือนแท้แท้ได้ออกมา อ๋อ เราจะไปข้างนอก อุ้ย หอม เขาก็มา เขาจะตายเด้อ เขากินนั่นกินนี่ มันผสมกับตอนไป กินปลากระดูก มันก็จีน
บอกแล้วกินกระดูกมันหมา
เจ้ากินหยังมันชนะ คันบ่กินบ่กระดูกมา เจ้าอันนักกว่าหมา ดุนักกว่าหมา เขาไปนำ ให้จมไปนำ อิ่มก็อิ่มจม ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ มันที่ตอนไปแดกกันไหมจ๊ะ แดกมาที่เขามีอันนั้น อันนี้มันกินแบบ กินไปแดกเนี่ยมันจะบ่เข้าเพาะเขา
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง บ่าวเสริฐก็สิไปก่อนไปนะ ไปทำงานต่อพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง ชีวิตแรงงานลาวพี่น้อง
แม่นบ่ แม่นรำคาญเมียจ่มมากกว่าชีวิตเมียบ่
สองอย่างพี่น้อง ไปก่อน ไหนล่ะ ทางนี้